และท้ายที่สุดนี้ ขอเรียนเชิญคุณเบญจพลพิสาภาค ผู้จัดการ AIS ภาคกลางได้กล่าว อวยพรให้กับเจ้านาคทั้งสอง ขอเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ ขอขอบคุณ ท่านผอ.พรศักดิ์นะครับ ก่อนอื่นวันนี้ นับว่าเป็นงานที่ เป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง ผมได้สังเกต การจัดงานนะครับ ของท่านเจ้าภาพมีการเตรียมความพร้อมอย่างมากเช่น ซึ่งประเพณีต่างๆ แถวบ้านเราเนี่ยตอนนี้ ได้เลิกกันไปแต่คุณพี่สุบินซึ่งเป็นประธานในการจัดงานก็ได้เริ่มเช่นมีการทำขวัญนาคมีการสวดมนต์เย็นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณเรานะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะสืบทอดไว้สูญหายไปจากวัฒนธรรมแถวพื้นบ้านเรานะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการที่พ่อนาคจะได้อุปสมบทในวันพรุ่งนี้ ขอให้พ่อนาคจงตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยนะครับเพื่อปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของตัวเองเพื่อเมื่อได้ศึกไปแล้วจะได้เป็น พลเมืองที่ดีเป็นสามีที่ดีของครอบครัวต่อไปก็ขอให้พ่อนาคจงตั้งใจและ ปฏิบัติตนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้าภาพนึกถึงภาพที่ทางเจ้าภาพได้จัดงานในวันนี้เป็นการทุ่มเทเพื่อบรรพบุรุษและบุพการีของท่านขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้จัดการ AIS ภาคกลาง คุณ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของเจ้านาค ในฐานะที่บิดามารดา ได้ดูแล แล้วก็จนได้ดิบได้ดีมาจนถึงวันนี้ ได้กล่าวขอบคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ที่มาร่วมงานในวันนี้ เริ่มจากเจ้านาค อภิสิทธิ์ สาระยาม หรือหลานเบียร์
ขอบคุณแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆและทุกคนที่มาในงานนี้ครับ เห็นแล้วก็ปลื้มครับผม
สั้นๆแต่ได้ใจความ ก็คงจะเป็นน้ำใจอย่างยิ่ง ก่อนที่เจ้านาคจะลงไปนั้น เพื่อมิให้เป็นบาปต่อเจ้านาค และเพื่อเป็นสิริมงคลจะได้สมบูรณ์พูนผล ในบวรพระพุทธศาสนาในวันพรุ่งนี้ที่เจ้านาคจะเข้าสู่ผสมบทณพัทธสีมาวัดตะกูของเรา อยากจะให้เจ้านาคนั้นได้กล่าวคำขอขมา ต่อท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติจะได้ยกโทษอโหสิกรรม ต่อเจ้านาคที่ได้ประพฤติปฏิบัติทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้เจ้านาคนั้น ได้ตั้งจิตตั้งใจ ในเวลานี้ ยกมือประนม ขึ้น แล้วกล่าวตามคำ ดังนี้นะครับ โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิเตนะ
ตุมเหตุ
ตุงเหตุ
ปาปะกะโต
ตาปะกะโต
มะยากะตัง
มายากตัง
โทสัง
โทสัง
สัพพะปาปัง
สัพพะตาตัง
วินาศตุ
วินาศตุ
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ด้วยกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ด้วยความโมโห
ด้วยความโมโห
โมหะจริต
โมหะจริต
เพื่อมิให้เป็นบาป
เพื่อไม่ให้เป็นบาป
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโปรด
จงโปรด
ยกโทษ
ยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอขอบพระคุณขอบอกขอบใจหลานชายลงจากเวทีได้เลยนะครับช่วงนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนั้น ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่อง คุณพี่สุบินบุญนันชลีขอน้อมรับ คุณตาสำเริงคุณยายทองหยิบโกจานันขอน้อมรับ ความดี
ขอบคุณทางด้านของ ท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นมาคล้องพวงมาลัยนะจริงๆทุกคนนะขึ้นมาคล้องได้หมดเลยแต่นะฮะแต่เป็นตัวแทนนะครับให้ตัวแทนขึ้นมานะครับจริงๆแล้วทุกท่านก็ขึ้นมานั่นแหละเป็นมาเป็นเกียรติช่วงนี้ขออนุญาตขัดขอตลาดนิดนะครับมีนักร้องนะครับท่านพิการทางด้านของ ขานะครับนะเป็นขานะครับแต่โลกก็ยังอุตส่าห์ให้พรสวรรค์เขามาอีกอย่างทางด้านเสียงเพลงมาขับกล่อมให้พวกเราฟังนะครับก็บอกว่าคนที่มีโอกาสที่ดีกว่าช่วยเหลือผู้ที่ได้โอกาสเป็นสิ่งที่ควรจะทำครับนะฮะ
นะครับก็สวัสดีนะครับ ย้ำเตือนประจำทุกนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไป ให้เธอจงรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลที่มอบให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเตรียมล้นข้ามปี เธอช้า ฟังให้ดี รักที่มีไม่เคยจางหาย
มา เอื้อมมือ ลูบหลัง
เอื้อมมือ ลูบหลัง
เดี๋ยวเธอคงนางส่งตาหวานหวาน
รักใครคิดและใช้หน้าทองใครๆจะทดลองจงมองเหตุการณ์แม้ลองสาวยังทำหน้าความ จงหยุดลูกคลำตรวจดูมีดและควานเดี๋ยวแม่เอ็ดอึงอะไรก็คงถึง
เอาเดี๋ยวแม่เอ็ดอึงละก็คงถึงคราว
หัวพังกลับบ้านจะว่าไม่เตือน
เอาก็เจอเลยครับรำวงแก้บนนะครับสัก90 รอบเนาะ เยอะไปป่ะเยอะไปเหรอ ใครคิดและใช้หน้าทองใครๆจะทดลองจงมองเหตุการณ์แม้ลองสาวยังทำหน้าความ จงหยุดลูกคำตรวจดูมีดและควานเดี๋ยวแม่เอ็ดอึงละก็คงถึงคราว
แม่เอ็ดอึงละก็คงถึงคราว
หัวพังกลับบ้านจะว่าไม่เตือน
แปลกนะส่วนใหญ่ผู้ชายมาลำเท่านั้นเลย
ใช่เปล่า
ดูจากผู้ชายผมสั้นๆเท่านั้นเลยผู้หญิงสองคนเองผมยาว
จุดเทียนเวียนวนเรารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนวนกลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ่ยเวียนวนสวัสดีแล้วครับพี่น้องเพลงนี้ผมร้องให้กันลำแก้บนที่พึ่งของคนไทยอยากได้อะไรก็ต้องใช้การบนบนแล้วถ้าสำเบนแล้วพาสำเร็จก็จ้างแอบดังให้มาร้องแก้บน
ขนาดพระอภัยมณียังถูกมือดีขโมยปีล่องหนชาวบ้านก็ร้อนใจบนบานกราบไหว้ตะกอนละหน รายปีกลับคืนมา
พอได้ปีกลับคืนมา
ชาวบ้านเฮฮาออกมารำแก้บน
นักศึกษามหาลัยกลัวสอบไม่ได้ก็เลยใช้การบนแล้วแต่จะบนอะไรก็น่ากินตามใจของแต่ละคนนะสอบได้เราแน่นอนนะ
สอบได้เราแน่นอน
ก็ไปจ้างละครให้มารำแก้บน
เทวดาจะแกล้งไม่ยอมรับสินบน
บางคนแล้วก็อยากรวยขึ้นตะเวนหาหวยไปทุกแห่งหนเจอสารก็ไหว้สารจุดธูปบนบานแล้วขอลาขอบน ไม่ถูกไม่ถูก
หวย
ก็เลยเงียบไป
แก้ผ้ารำแก้บน
จุดเทียนเวียนบนมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนบนมารำแก้บนละวนเอ่ยวนเวียนจุดดับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนละเวียนเอ่ยเวียน
วันไหว้ขึ้นบอก
จะได้เป็นนายกปกครองคน
สารวันและจะแฝงกายขุดระบายอยู่ในกลางน้ำ เห็นสาวเล่นน้ำแล้วละวันและละลามข้ามไปสับสนพอถึงค่ำจึงร้องเฮ้ย
ถึงค่ำแล้วจึงร้องเฮ้ย
เอากันเถอะมาตั้งหลัก
มาเดินแก้ผ้าลำแก้บน ไปไม่ถูกเพราะว่าย้อนเมื่อกี้นี่ไง เฮ้ย เชื่อ อะไรเหรอ นี่นะไอ้พระเอกเรา
มาดูพวกมาดูพวก เออสวยนะทุกคนเลย เลือกไม่ได้เลยนะ อีกสักเพลงกันท่านเฮ้ย ชื่น
เปิดมันวันสดชื่น
พอตกกลางคืนมองตารู้ใจหนึ่งกงสองกงตกตะโลงตีโพยตีพายผัวเมาแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
ผัวเมาแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
เมียตามละควานน้ำบานทุกลาย เป็นเหมือนกันหมด ที่นี่เป็นไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะ
เอ้า เฮ้ย หนึ่งกงสองกงตกสโลงตีโพยตีพายผัวเมาไม่ยอมกลับบ้าน
ผัวเมาแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
เมียตามละควานน้ำบานทุกลาย เฮ้ย
รำวงสระบุรีนะ
เดี๋ยวให้สาวๆมาร้องกันนะ อีกสักเพลงครับท่าน รำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถอะนะสามทีคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะลำคู่ใครนะเจ้าควันใจสระบุรี รำ สิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาธนาสามทีคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน่าจะควันใจสระบุรี
สวีวีวีไม่นี้ไม่มา
ไม่ได้อะ มันงานใหญ่อะสิ
อย่าร้องนะ
ออกเหล็กแล้วเขาใส่แสดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายสาวให้พี่อายทำกับพี่ชายหน่อยสิบาทคงดีพอลำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยคู่รำ
น้องแพ้เลยทำหัวใจ นอนพุทธสุโสภาแม่จ้ามาลำไกลๆยกพวกควันและใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ
ลำให้เป็นวงเลยแล้วเราก็เรียกลำวงเลยนะ รำรำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าดีหน้าไกลมาชนะสาม คนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน่าจะควันใจสระบุรี พี่แอด
เชื่อเธอโอ๊ยเราฉันน่ะจะลองเชื่อใจแบบเคยกินปลาจะกินยาได้ไง มันเป็นนิสัยที่ยากจะเปลี่ยนเธอชอบฉันจริงๆอะถ้ารักกันจริงอะก็ต้องคิดที่ใจเจ้าชู้กันเสียต้องมาลงทะเบียน ช่วยกันเลยมือยืนยัน เซ็นใบหย่าอยากให้เธอมาเซ็นใบหย่าคำสัญญาให้มั่นใจก่อนคู่กันอย่าเรื่องเดียวอย่าเรื่องเดียวที่ฉันต้องการอย่าเจ้าชู้อย่าเจ้าชู้เรื่องนั้นเรื่องเดียวเซ็นใบหย่าอยากให้เธอมาเซ็นใบหย่าคำสัญญาให้มั่นใจก่อนรักกันอย่าเรื่องเดียวอย่าเรื่องเดียวที่ฉันต้องการอย่าเจ้าชู้อย่าเจ้าชู้เท่านั้นเรื่องเดียว ขอบคุณครัวการดาด้วยแล้วกันนะคะจากจังหวัดอ่างทอง คนที่โอ้โห